และสำหรับ member หมูแดงทุกคนครับ ตอนนี้คือคนที่เป็น member นะครับ สามารถดูคลิปได้ก่อนใครนะ คือคลิปไหนที่เราตัดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะปล่อยให้ member ได้ดูก่อนใครเลยครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนช่องครับ เริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นครับ พร้อมกับป้ายหลุมศพเก๋ๆแบบนี้ครับ เอาไว้ประดับหน้าชื่อตอนคอมเมนต์ได้อีกด้วยครับ และขอบคุณ member และก็ผู้ชมทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนช่องมาโดยตลอดครับ ดีครับผม กลัวแล้วงับดูหนังสั้น
สั้น
ไอ เออ มีคนมีช่วงนี้เขาไอช่วงต้นปีอ่ะมีคนมาเที่ยวเชียงใหม่ แล้วก็ชอบทักมาถามแบบ
อืม
เที่ยวไหนดี <laughs> ที่เที่ยวมหาชน
อ๋อเหรอเชียงใหม่
เออ
เออ
ก็จะมีแบบร้านอาหารมีที่เที่ยวแล้วที่เที่ยวมันเยอะอะไรเงี้ยแบบถามเขากูอยู่เชียงใหม่ไง น้องๆจะทักไอจีมาแล้วแบบเที่ยวไหนดีอะไรเงี้ย
เออ
ก็มีอยู่ไม่กี่ที่อ่ะที่แนะนำถ้าเกิดว่ายังไม่ไปแบบห้วยตึงเท่า หรือแบบมอชออะไรเงี้ยมันก็แบบ
เออที่เราไปกันที่ เราไปกันใช่ไหม
เออ มันก็เป็นที่ที่แบบก็ควรจะไปอ่ะถ้ายังไม่ไปก็ควรจะไปสองที่เนี้ยมัน
เออ เออ
relax ดีมันธรรมชาติเนาะแล้วมันก็ไม่ต้องขับรถขึ้นเขาอ่ะ
เออ
ไม่ต้องขึ้นไปบนเขาอ่ะมันขับรถอยู่ในเมืองแล้วเช่ารถอ่ะมันโอเคกว่าไงแล้วมอชอคือเป็นที่ที่เราแบบชอบไปขับรถเล่นอ่ะ
เออใช่
ว่างๆกูชอบขับไปแบบ3 โมง 4 โมงเย็นอ่ะ
อืม
เออขับไปแล้วก็เดินแป๊บนึง
ร้าน ร้านที่เราไปกินที่มีผักออร์แกนิกที่เราไปกินร้านนั้นก็โอเคนะ
แถวละแวกนั้นเออใช่ร้านอาหารเยอะแถวมอชอร้านอาหารเยอะแล้วบรรยากาศมันดี
ใช่ อากาศดี
กูก็ไม่ได้เรียนมอชอนะแต่กูรู้สึกรักกับมอตัวเองไอ้เหี้ย <laughs> เออ
เออ เออดูบรรยากาศดีใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามัน หรือว่ามันทดแทนในสิ่งที่ตอนเรียนมอเราให้ไม่ได้ <laughs> มันแคบมันอยู่ในเมืองมัน
ในบอเรามันอยู่ในเมืองไง
รถติด
ใช่ใช่มันอยู่ในเมือง
เออแล้ว
อ่าใช่มันเหนื่อย
เอออยู่กลางเมืองแถวดุสิตอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่รังสิตอ่ะ
ใช่ อืม
กูอยู่รังสิต
อืม
แล้วก็นั่งรถตู้ไปอ่ะแม่งแบบไป บางที
เหนื่อย
อะไรวะ คลาสแรก8 โมงกูต้องตื่นตี 5ออกตี 5:30นั่งรถตู้ไปอะไรเงี้ยแล้วแบบแม่งเหนื่อยแม่งรถติดอะไรเงี้ยนะแต่พอมาเจอมอชอแม่งแบบ
เออ
มัน relax มากเลยว่ะแม่งธรรมชาติ เออ
ใช่ไหมเดินชิวๆ
มึงว่าบรรยากาศมหาลัยมีผลต่อการเรียนไหมแบบ
มองทะเลสาบ
emotional การเรียน
มีนะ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 คือว่ามันใช่มัน
เนี่ยใช่ไหม เออมันดูสงบแล้วเรามีสมาธิอ่ะแบบ
มีเยอะอยู่เหมือนกัน มันสภาพแวดล้อมป่ะคำที่เขาว่าน่าจะเป็นสภาพแวดล้อมอ่ะ
เออ สภาพแวดล้อมมอมันมีส่วนนะเว้ย
อืม
มีส่วนแบบมอใหญ่มอเล็กอะไรเงี้ยถึงแบบอาจจะไม่ใช่ทุกมอที่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนมอชอนะแต่คือถ้าแบบมอมันกว้างอะไรเงี้ยถึงแบบจะต้องนั่งรถรางไปแต่ละตึกหน่อยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามัน
อืมใช่ อืม
happy กว่า มอเล็กๆอึดอัดอึดอัดอยู่กลางเมืองอ่ะ
อ่า อ่า
เออไม่รู้อ่ะเราสัมผัสมาแล้วมัน
เออแต่ละคนอาจจะชอบก็ได้นะแบบว่าแบบชอบแบบ
เรา
feel ในวังอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบก็เท่แล้วแต่คนแล้วกัน
เออแต่แล้วแต่คนแต่มันเดินทางลำบากอยู่อันนี้ก็แบบปฏิเสธไม่ได้
แล้วคนชอบจริงๆ เออ อ่าใช่ ติดอยู่นิดเดียวเดินทางอะ
เลิกเรียนอ่ะ ตอนเย็นอ่ะ
โอ้โห
มารอรถเมล์อ่ะโอ้โหแล้วแบบ
โอ้โห โอ้เยอะแยะบอกเลย
<laughs> แล้ว ไม่รวมคนทำงานบนรถเมล์แต่ละสายก็เยอะแล้วอะนี่คือแบบ
ใช่
นักศึกษา
มีนักศึกษาอีก
เออมันมายืนรอรถเมล์กันแล้วแบบเฮีย
แล้วรถเมล์มีไม่กี่สายเองถูกป่ะ
ใช่
แล้วเส้นทางออกอ่ะการที่เราจะออกไปถึงขนส่งสาธารณะที่เป็นต้นทางที่มันจะแยกย้ายได้อ่ะ
เออ
มันมีทางเดียวที่มันไปได้ไงในเส้นนั้นอ่ะ
เออ
เออ
หน้ามอเรามันก็จะมีขวาไปเสาวรีซ้ายไปเซนปิ่นใช่ไหม
วุ่นวาย ใช่
มันก็จะมีอยู่แค่เนี้ย
ใช่
<laughs> เออไม่ควรไป
ใช่ จะออกประตูแม็กข้างหลังก็
เออไอตรงนั้นมันเรียกเส้นอะไรวะเทเวศ
ลำบากอยู่เหมือนกันประตูแม็กเออ เอออะไรประมาณนั้นก็ลำบากอยู่
เออเออมันมีอยู่ไม่กี่เส้นอ่ะที่จะกลับบ้านอ่ะแม่ก็อยู่ตรงเนี้ย
ใช่
แล้วก็มายืนออแล้วแบบมันเออมันดูเครียดๆอย่างเงี้ยไม่รู้แล้วกูต้องกลับจากดุสิตมารังสิตอ่ะ <laughs> แบบโอ้โห
เออ
กูต้องผ่านเสาวรียืนรอรถเมล์หน้ามอไม่พอต้องมายืนรอรถเมล์ที่เสาวรีอ่ะต่อแถวรอเสาวรี
แล้ว เออ
รถตู้
แล้วก็ยาวๆตรงยาวๆไปเลย
เออแล้วก็ยิงยาวแล้วก็หลับหลับหลับบนรถตู้อะไรเงี้ยแล้วสับผงกแล้วดูแม่งเหนื่อยแล้วเชี่ยกูผ่านไปได้ไงวะ แต่ก็เออแม่งผ่านไปแล้ว
เออ
<laughs> แต่มึงอยู่มึงก็อันนี้ปะนั่งรถเมล์ต่อเดียวปะ
นอนหอ นอนหอใช่นอนรถเมล์
อ๋อเออใช่มึงนอนหอด้วยว่ะอ๋อมึงมีเรื่องหอหลังหอด้วยว่ะคุณจำได้ละ
ใช่
หลังหอ
เออนอนหอไง
หลังหอหลังหอหลังคาบุบโอเค
<laughs> เออ
เออโอเคครับอ่ะกูแล้วครับวันนี้หนังสั้นประมาณ10 นาทีกว่า เห็นไอ้คนทำซับบอกว่ามันแนวปั่นๆเว้ยอ่ะถ้าเกิดว่าทุกคนกำลังหาขนมกินขนาดดูไปดูคอนเทนต์ไปเล่นเกมไปก็ขอฝากโอพัฟด้วยนะครับผมใหม่โอพัฟโอวัลตินการ collab ของขนม gen ใหม่ที่คนยุคไหนกินก็ว่าอร่อยมีทั้งหมด2รสชาติและตอนนี้รสโอพัฟครีมโอวัลตินที่มาพร้อมกับช็อกโกบอลและรสครีมโอวัลติน white malt หอมกลิ่นมอลต์แบบฟินเฟอร์ซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาเท่านั้นนะครับตุนได้ก็รีบตุนก่อนที่ของมันจะหมดและถ้าเกิดว่าซื้อครบ400 บาททุกคนสามารถส่งสลิปเซเว่นไปที่เพจโอพัฟได้ของพรีเมียมด้วยนะครับผมสินค้าจำหน่ายแล้วที่เซเว่นทุกสาขานะครับ 3 2 1 แบบ A Bear in the Woods หมีในป่า
หมีใน อืม โอ้โห
นัวปะเนี่ย
เต็น
<laughs> นัวนัวปะเนี่ย
นัวนัว
ชาวนัว
เฮ้ยเฮ้ยท่านี้โอเค เออชาวนัว
โอเคยังไม่นูดยังไม่นูด
No, no, you're fine.
Sure. Okay.
What?
โอ้
This is nothing. It's just I never thought I'd be so attracted to a girl your age.
อ๋อมีอายุมากกว่า
โอเคผู้หญิงก็จะมีเยอะมากกว่า
เออผู้หญิงมีอายุมากกว่า เอาเด็กกว่า
อุ้ยมีเสียงอะไรไหม อุ้ยมีเสียง
หมี
ด้วย
What was that?
หมี
เฮ้ย อุ้ย
Where's the backpack?
อ่า
I left it outside. Why?
I put bear mace in one of the pockets.
อ้าว
อ่าสเวล เลยเนี่ย
Oh, you think it's a bear? Wait, are there bears out here?
คิดว่าจะ มีหมี
เออ
What's this?
It's a charcuterie board. It's supposed to be a surprise.
That's probably what it smells. Okay.
<laughs>
อ้าวโยนทิ้งเลยไอ้เหี้ย
เอาไว้สบาย
Okay,
เอาไว้สบายให้คุณไง เอาไว้ก่อน
เซอร์ไพรส์จริงโยนทิ้งไปเลย
เออสบายจริง
We need to go get the backpack.
Well, yeah, someone's got to get the mace if it comes back.
เออ
โอ้ย มีเสียง
With that thing out there?
ambient รอบ
เอาไปด้วยกันไม่ได้เหรอ
Yeah, that's fine.
<laughs>
No, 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 no.
อ๋อฉันไปเองก็ได้
I'm not the guy, so I'm probably like the better one.
<laughs> ไปด้วยกันไม่ได้เหรอ ไอ้ตัด
No, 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 no.
<laughs>
I'll do it.
Are you sure?
I got you.
แน่ใจ
โอเคผมไปเองครับผมไปเองผมเป็นผู้ชาย <laughs> แต่ตอนแรกคือไปด้วยกันไม่ได้เหรอ
มีความแบบว่า เออ
<laughs> เหี้ย
อันนี้คือกูต้องมั่นใจใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เอ
อ่ะหากระเป๋าหนึ่งใบที่มีสเปรย์ไล่หมี
Hello?
จะหวัดดีใครอ่ะ
<laughs> วันนี้หมี
เออหวัดดีใคร
โอ้แมงปั่นเลย
โอ้โห โอ้โหแล้ววางอย่างไกล เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเดินสะดุดอีก
Oh.
เฮ้ย
Which pocket you got?
อ๋อโอเคตกใจ
เอาแล้วเนี่ย
I don't see it. I don't see it.
Mark, turn the flashlight.
เออเห็นอะไรอ่ะ
Mark.
ดูยมาแล
เออ้มา
วลูกจ๋า
ที่แม่งรูปเต็นท์เลย
เออดมกลิ่นนะ
รูปเออ
แกล้งตายได้ไหม
อยู่ที่หมีว่าสีอะไร
เอาเหรอ
เออเหมือนหมีดำจะให้ขู่สู้นะเหมือนหมีดำจะให้เราสู้กลับมันจะกลัวแต่ถ้าหมีน้ำตาลให้แกล้งตาย
อ่า
เออถ้าหมีน้ำตาลให้หมอบแต่ถ้าหมีขาวหมีโคโลกกับมึงตายห่าแน่นอนมึงวิ่งเลยเพราะมันไม่สน
ยังไงก็ไม่รอด
เออก็ไม่รอด
อ่า
มั้งนะบางนะถ้าจำไม่ผิดนะ
โอ้ อันนี้ยังไม่เห็นนะว่ามันมีสีอะไร
ใช่แต่เห็นว่าเป็นหมีนะเมื่อกี้มันเป็นเงาสิเลย
เอ อมันปิดได้มือตะปบปะนี่อย่าตะปบไม่
จะเป็น
It's still here.
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่า
นัวไปเลยโดนฮุกไปแล้ว
ไปดูนอกเรนแล้วจะตายไปหมดนะ
น่าไหน เราจะเสียงเงียบไปแล้วนะ
เออ
เฮ้ย
Mark?
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่นะจากเสียง นอกเต็นท์ไกลอยู่
Mark?
วิ่งไปไหนอะ
เออแล้วหมีไปไหนแล้ววะ อ้าวไปไหนแล้ววะ
หายไปเลย
แล้วมาร์กกันอยู่ไหน
เอ้ย
อ๋อมาร์กอยู่นี่
อ้าวไอ้ มาร์ค
Oh my God.
นอนเป็นผักตรงนี้
ฮะ
ผัก
I need some help.
เออ
โอเค
Where is it?
เออมันไปไหนละ
เหยินเลยอะ
I don't know.
ใช่แต่ว่าขาน่าจะเละป่ะวะ
Well, where did it go?
เออ
I can't see. Tay? I don't think I can move my foot.
อ่ะขยับเท้าไม่ได้แล้ว
อืม
โดนกัดแล้วลากไปอย่างนี้ป่ะ
เออ เออน่าจะเวอร์อะ
Hey?
Yeah?
<laughs> มาช่วยกูที
Are you gonna come get me?
You know,
ช่วยยังไง อะ
maybe I can sprint back to the car and get help.
อ่ะ
ก็คือปล่อยให้นอนแห้งๆอย่างนี้ไปก่อน
Oh,
<laughs> เออ
you're just gonna leave me here?
แล้วเดี๋ยวขับรถไป
เออเดี๋ยวไปตามคนมาช่วย
เฮ้ยเฮ้ยเสียง อะไร
Why did you hesitate?
อ่ะ
What?
เฮ้ยอะไรอะ
You know, with the backpack, you waited to see if I would go instead of you.
อ๋อ
You're hesitating right now.
อย่าบอก
You're so young, you know, and I'm almost 40. I got to think about my future.
<laughs> ดู
อ้าว
มาพูดเรื่องอนาคต
เอ๊ะเอ้าแปลกๆอะ แปลกๆนะ
อ๋อเดี๋ยวมึงดู ลังเลอ่ะ
My clock is ticking. I want a baby, okay? And I don't know if I can risk my life for a guy that's not going to be the father.
อุ้ยแรง
<laughs> เออเออ
อุ้ยเอ้ยแรง
I hesitated?
Just got me thinking.
Well, maybe I want a baby too. You ever consider that?
อย่ามีลูก
I don't know that you're the right fit.
เอออย่าไปร่วม กัน
What are you talking about? I'm a great dude.
<laughs>
I went to fucking Dartmouth.
แล้วมานอนคุยอะไรตรงนี้
เออแล้วมันถอดคุย
ถามจริงเออ
It's a month-to-month lease.
I don't know what kind of father
อยู่กับเมดอ๋อ
มานั่ง
you would be.
ตัว
คุย
I don't know that you would put yourself over the family.
Do you know how many girls I've turned down for you?
Okay, kiddo.
อ่า อ๋อมันเลิกกับเพื่อมา
อ่ะไอ้มุดมุดกลับเลย
อ้าว
I mean, what is it? I don't know what this says about you. You know?
อ้าว แห้งเลย
<laughs> เออ
I mean, what kind of person just leaves someone out here to die?
เออ เออ
Oh.
คือตอนเนี้ยก็คือแบบขยับตัวไม่ได้แล้วอะ
เออ <laughs> ไม่เหมาะที่จะเป็นพ่อของลูก
แรง จัดอะ
Can you check the side pocket of your backpack?
กระเป๋าข้าง
My phone?
ๆอ่า
222 3.
Passcode
Okay.
Now, scroll to the folder that says dating apps.
เลื่อนแอปดู
ฮะ
มันบอกให้เลื่อนแอปดูทุกอย่าง scroll phone
There's nothing here.
Exactly.
หุย
I deleted them all the day I met you.
<laughs>
All five.
match Tinder
Or six.
อย่าบอกว่า Tinder นะ
ลบเนี่ยผมลบทุกคนออกแล้วแล้วผมก็คุยกับคุณคนเดียวอย่างเงี้ย
Why are you just telling me this?
<laughs> ผมไม่ได้คุยกับคนอื่นเลยคุยกับคุณคนเดียว
I was scared that you wouldn't do the same.
เดี๋ยวจะมาโรแมนติกอะไรกันตอนนี้
มึ งจะมึงจะมาโรแมนติก
<laughs>
ไอ้สัส สเปรย์ไล่หมี
สเปรย์ไล่หมี
โยนไปให้ไหมอ่ะมึงไปจัดการตัวเองนี่เหรอเ อาไม่วะ
Could you tell if it was brown or black?
เออนี่ไงมีน้ำตาลมีดำ
เนี่ยหมีน้ำตาลหมีดำ
I don't know. I don't know.
Well, if it's black, we try to get as large as possible, like one big animal.
เออต้อง
โอ้โหทำยังไงวะเนี่ยนอนอย่างเงี้ย
ก็ขี่คอ <laughs> เออ
เออ
เออถ้าบาวก็คือ
Then I'm gonna have to sacrifice you for my own safety.
เออ
<laughs> โอ้โห โอเค
อ่ะ ลุ้นสีหมีอีก แล้วคำถามคือหมีอยู่ไหนวะ
เออเงียบไปแล้วนะ
เออแต่มันมีจริงๆนะเออ
โอ้ยมาแล้ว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  เออเมย์มาแล้วมาแล้วมีเสียงแล้ว มีมาแป๊บ แสดงว่าซุ่มอยู่
มาแล้วอ่ะเออมาแล้วไหนวะ
โอ้ย
เฮ้ยมา หมีดำ
โอ้ย หมีดำ
ใช่ป่าวะหรือว่ามันเงาวะ มันมองไม่ชัดอะ
หมีดำ
Brown or black?
Oh, I don't know. It's hard. It's hard to.
Brown or black?
Fuck, fuck, black, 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 black.
ไอ้จังชื่อ เราไปไล่หมี
Oh, fuck. Ah, oh.
Okay, get in, get in.
No, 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 no. No. After you.
Are you sure?
Yeah.
ผมขับผมขับเอง
มึงยังจะขับอีกเหรอฮะ
สุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษ
เออมึงจะมาสู่ภาพบุรุษอะไรตอนนี้
พิสูจ
โอ
น์ความเป็น้พ่อของลูก
ยเดินก็ยังลำบาก
ไอ้สัส
โอ้ยคุณ
มาเดามาเดา
ท้อว่ะไอ้เหี้ย
ผมขับเองผมขับเอง
โอ้ ไอ้เหี้ยแล้วเพลง
<laughs> เองอย่างนี้
Are you gonna drive?
ไหวไหมเนี่ย
กูว่าตายเพราะขับรถเนี่ยแหละโอ
โอ้ย้
ยไอ้หนู
ไหวไหวผมไหว
เออ อันนี้คือพิสูจน์ความเป็นพ่อใช่ไหม
เอา
แล้วเพลงเอ้าจะบอกนะ
<laughs> แล้วแม่งเสือกจ้อ
เอ้า
โอเคแอปพูฟ
โอ้ย
แอปพูฟ
อะไรวะเนี่ยโอ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
้
แต่มันก็ ไอเดียดีนะ
เออ
แม่งแบบ ก็คือ horror แบบ horror แบบใด
เขาต้องแบบไหน romantic horror อ่ะ
ก็คือมันเป็น situation ที่แบบ มันตั้งแต่เริ่มต้นเลยใช่ไหมว่าแบบไอ้ใครจะออกไปเอาอะใช่ไหมไปด้วยกันมันได้เหรอ
อืม
<laughs> มันก็ไอ้ผู้หญิงคนนี้แบบเฮียกู40แล้วมึงยังแบบปกป้องกูไม่ได้มึงเป็นเด็กเกินไปอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออเออเอออาการนั้นอาการนั้นอาการนั้น
situation นี้แบบ
แล้วมันก็เลยแบบพยายามจะฮึบขึ้นมาเพื่อจะเป็นแบบว่าเออแบบเฮ้ยเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ
แต่ไม่ทันละเออ
นี่ไงใครตะโกนต้องออกไปเอากระเป๋าใช่ไหมแบบเอาไปด้วยกันไม่ได้
เออ
<laughs> นี่คือแบบคำตอบจากสมองเจนมาว่ามึงควรปกป้องตัวเอง <laughs> มึงควรแบบไปด้วยกันไม่ได้เหรออะไรอย่างงี้พอพูดเลยปั๊บแล้วแบบผู้หญิงก็แบบอ่ะเดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวกูไปเอง
อ่ะอันแรกแล้วกัน เออ
<laughs> แล้วก็เพิ่งรู้ตัวว่าอ้าวเฮียเมื่อกี้คือการ test ใช่ไหม <laughs> test แบบลองใจ
เออ
เออ
อืมลองใจ
ได้แบบลองใจ ไอเดียดีว่ะดีดี
แล้วแบบตอนขึ้นรถมานี่คือดนตรีอย่างแบบ
นี่นะ ดนตรีแม่งเขาเนี่ย
<laughs> ดนตรีแม่งเออดนตรีโคตรปั่นอ่ะแล้วไงแบบรู้สึกประทับใจ
เรื่องปั่น
รู้สึกประทับใจเพราะว่าขับรถตอนขาเวอร์อย่างเงี้ย
ไหว ขนาดขาอย่างนี้ยังขับรถให้เลย ตึงจังเลย เหี้ยดู
โอ้ยจะบ้า
ไอ้ยังไงเหยียบวันแรกแม่ง กดแรงเหยียบเลือดแม่งพุ่งอ่ะ นี่มันปั่นดีว่ะ
ได้ดูสีหน้าเขาเปลี่ยนนะดูดิ
เนี่ยโอ้
แล้วก็หันมามองปุ๊บ
นี่แหละพ่อของลูกมั่นใจละฉัน
ดูดิเขายิ้ม
มั่นใจคุณละ
เออเนี่ย ตา
เนี่ยจับขา
ท้อท้อว่ะเยอะ
จะมั่นใจคุณแล้วล่ะ
เออ
<laughs> ชอบนะชอบไหม
เออเรื่องนี้ปั่นดิ
แม่งปั่นดีว่ะ
โอ้ กลายเป็นหมีหมีเป็นส่วนหนึ่ง
มี
ประเด็นคือแม่งรักกัน
เป็นตัวประกอบ มีเป็นตัวประกอบ
พิสูจน์รักแท้ผ่านหมีอย่างเงี้ย
ผ่านหมีผ่าน situation การวิ่งไล่หมีแต่มันก็ไม่ได้ horror ขนาดนะแต่กูว่าแผลมันกับไอ้นี่มากเลยว่ะ
เขาเล่นในนั้นอยู่นะถ้าไม่เบลอนี่แบบโอ้โห
เอาใหญ่อยู่นะ <laughs> เล่นใหญ่อยู่เนี่ย
จอกจอกเลยอ่ะ
ถ้าเอาเซ็นเซอร์ออกว่าเล่นใหญ่อยู่นะ
เออ
แต่น่าสมจริงอยู่อะแต่ก็มันก็มันเป็นซิทที่แบบ หมีก็ไม่ได้โผล่มาแต่แรกนะ เห็นแค่เงาเงาอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันสองคน
ใช่แล้วก็มันก็จะมีเห็นเป็น
เออ
visual เนี่ยหมีแบบหมี visual ที่มันวิ่งไล่ใช่ปะล่ะน้องพ่น
เออมันวิ่งวิ่งไล่
เออ
สรุปคือหมีดำจริงเหรอวะ
หมีดำเนี่ยเห็นปะ
อ๋อมันก็เลยหันมาตะโกนพร้อมกันให้เหมือนแบบสัตว์ใหญ่ใช่ไหมตะโกน
อ๋ออ๋ออ๋อทำทุกอย่างเหรอ
เออหมีดำหมีดำหมีดำเนี่ยหันมาตะโกน ให้แบบให้มันแบบเหนือกว่า หมีอะกลัวอะไรอย่างเงี้ยเออหมีดำมันจะชนะ
เออแล้วก็ ไม่แล้วแม่งก็พ่นด้วย
เออต้องพ่น
แล้วแม่งก็พ่นด้วย
เออหมี <laughs> หมดคิวกูละ อ่ะ
เออ คือเอาง่ายๆคือแม่งเอาหมดทุกอย่างอ่ะ
<laughs> กูไปเลย เออ
บอกเลยคือแบบว่าทั้งเขาให้มีสองทฤษฎีให้ทำอ่ะแม่งทำทั้งสองอย่างเลย
<laughs> หมดหมดคิว
<laughs> ทั้ง เออ เออ
ให้ได้อยู่แต่มันก็
อืม
มันอยู่ในโหมด horror นะ แต่มันก็ไม่ได้ horror ขนาดนั้น
ก็ horror ด้วยบรรยากาศ ใช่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 บรรยากาศ
เออแต่ด้วยบรรยากาศการเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เอออีก mood หนึ่งก็ comedy แต่มัน
มัน
เออมันหนักไปทาง comedy ว่ะว่านะ
ใช่ใช่ใช่ไปทาง comedy
หนักไปทาง comedy อ่ะไม่รู้ว่าทุกคนชอบหรือเปล่าทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกได้นะแต่ว่าทฤษฎีหมีมันก็มีจริงนะเว้ย เรื่องหมีดำหมีเนี่ยเออหมีดำจะเป็นมันเราสามารถเอาตัวรอดได้ถ้าเกิดว่าเราข่มมันได้อะ เหมือนแบบเขาจะให้สู้อ่ะเออถ้า
อ่า อ่า
เหมือนเขาบอกว่าถ้ายิ่งหมีดำคือถ้ายิ่งวิ่งหนีมันจะวิ่งไล่ตามมั้งถ้าเกิดว่าเราแบบเราไม่สู้กับมันอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าหันกลับไปข่มแบบเออกูไม่กลัวมึงอะไรเงี้ย
อ่า
แบบหรือว่าอยู่กันหลายๆคนเออหลายๆคนแล้วเราล้อมมันแล้วช่วยกันสู้ช่วยกันไล่มันจะหนีไปเองอย่างเงี้ยแต่ถ้าหมีน้ำตาลคือต้องแกล้งตายมันไม่ใช่หมีทุกตัวที่เราเจอจะต้องแกล้งตายอ่ะ
เออ จะกลัว อืม อืม
เออแต่หมีขาวดุสุดแต่หมีขาวมันอยู่แบบโซนหนาวไงโซนขั้วโลก
แล้วเราไม่น่าได้เจอ
เออเราไม่น่าได้เจอ <laughs> ไม่เจอ
ร้อนขนาดนี้
เออแต่ว่าตอนกูไปสวนสัตว์ที่ญี่ปุ่นอ่ะแม่งปัญญาอ่อนนะเว้ย
เออ
ไอหมีขาวอ่ะ
ก็เขาก็เลี้ยงมาเนาะ
แม่ง แม่งคุกแบบคุกสาหร่ายคุกห่าอะไรเล่นลูกบอลเนี้ยมันก็ดูไม่อันตรายแต่ว่าแต่หมีจริงๆอยู่ในธรรมชาติจริงมันน่าจะ
ในป่าจริงอ่ะใช่
เออ
โดยธรรมชาติจริงมันก็เอาต้องมีทักษะตัวรอดอะเนาะ
เออ
<laughs> มันเป็นสัญชาตญาณของมันอ่ะ
นี่มันเขาเลี้ยงมาโอเคครับผมกลัวแล้วครับประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ในเรื่องหน้าครับอันนี้ชื่อเรื่องอะไรนะ The Bear in the Wood ป่ะ A Bear in the Wood เออวินป่าลองไป
เออหมีในป่า
search ดูมันมีใน YouTube เพราะว่ามันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นแต่ซีนนี้มันก็เอาเรื่องอยู่ด้วย
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันใน YouTube มีหรือเปล่าเออแต่ว่าใน
เสียงขาเลย
YouTube ไม่น่าปล่อยมั้งซีนแบบเนี้ยแบบไม่เซ็นเซอร์โอเคครับผมเจอกันใหม่ในเรื่องหน้าครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม อืม